อันนี้ก็จะเป็นคนที่ไม่ถ่ายนะครับ คนที่ไม่ใช้กล้องของเจ้าหน้าที่นะครับ มันทำให้ล่าช้านะครับ มันก็เลยติดไปหมดเลยครับ เช้านี้มันมีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานที่ว่านักท่องเที่ยวเขาไม่ได้เขาไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าฝนมันตก เนี่ยครับ เขาก็ใช้ใช้กล้องของเขา โดยที่ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ มันก็สามารถไหลไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องรอกันนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เมืองปากซอง สิบแปด องศาครับ เจ็ดโมง พอดีเป๊ะครับ สิบแปด องศา เมื่อคืนหนาวเป็นหนาวครับ บ่ได้เปิดพัดลม บ่ได้เปิดแอร์ ผ้าห่มก็บ่พอครับ ต้องพับเอา หนาวครับ สัมผัสอากาศหนาวก่อน ก่อนบ้านก็เลยครับ เดี๋ยวสิได้ไปรับแขกนะครับ พี่น้องมื้อนี้ แล้วก็สิพาเพิ่นลงไปเล่นซิปไลน์แต่เช้าครับ ห่าว่าลงได้ไปลงปากเซได้ไปหม้องอื่นนำครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิว่าหาแวะข้าวกินก่อนครับ สิมีหยังกินแหน่ <coughs> บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อันนั้นโรงแรมภูเทวดานะครับ โรงแรมของแขกที่พามาครับ ไปพักอยู่เทิงภูเลยครับ บ่รู้ว่าแนมเห็นวิวข้างล่างบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้าในเมืองปากช่องครับ มันหนาวแรงครับ สำหรับผมเดะ สิบแปด องศาก็หนาวแล้ว มากินข้าวเปียก ร้านเก่าครับ ร้านที่เคยพาแขกมาดู๋ดู๋นะครับ ร้านตำบักหุ่งแซ่บแซ่บอะครับ กำลังท่าข้าวเปียกอยู่ ซดร้อนร้อนยามมื้อเช้านะครับ ข้าวเปียกมาแล้วครับพี่น้อง ที่สั่งนะครับ นี่ก็เป็นผักนะครับ ผักแกล้ม จิ้มกินกับกะปิก็ได้มั้ง อันนี้ผมสั่งกุนเชียงมากินนำนะครับ ข้าวเปียกมันก็มีหมูกรอบนำนะครับพี่น้อง ถ้วยซาวพัน เส้นคือจั่งบ่สุกนี่ล่ะ หนาวหนาวครับ ซดต้องซดร้อนๆครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินกันเด้อครับ แปดโมงก็ยังบ่ ก็คือจั่งบ่เช้าอยู่นี่ก็ เอ้ย ก็จั่งบ่สวยอยู่นะครับพี่น้อง เจ็ดโมงครึ่งแล้ว กินข้าวเปียกแล้วล่ะครับพี่น้อง น้ำตกหนึ่ง น้ำเย็นครับ หนาวเป็นหนาว ครับ ตอนนี้เราก็พาพี่พี่เพิ่นมาตาดฟานนะครับ เพื่อสิมาโหนสลิงนะครับ มาอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ครับ คนน่าจะเต็มอะครับ เพราะว่าเห็นรถตู้จอดอยู่ลานเต็มเลย เพราะ เพราะว่าเมื่อวานส่วนมากสิบ่ได้โหนกันนะครับ เมื่อวานน่ะ เพราะว่าฝนตกนะครับ แล้วก็มันก็บ่หยุดนำครับ เพิ่นสิถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ครับ ทางลงไปก็สิแบบร่มรื่นครับ ร่มรื่น ตอนนี้ก็หนาวเลยแหละ ผมก็น่าจะไปนั่งกินกาแฟรอพี่ๆเพื่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนจะโหนสลิง ไปดูก่อนครับว่าคิวเยอะไหม <laughs> เอาเลยครับ เอาเต็มที่ เดี๋ยวผมไปสั่งกาแฟก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูคิวก่อนครับว่า <coughs> โหนสลิงเขา zipline เขาเยอะไหม แต่ว่าดูแล้วน่าจะเยอะมากครับ เพราะว่า <laughs> นักท่องเที่ยว เห็นนักท่องเที่ยวแบบเยอะเลยเมื่อกี้เนี่ย เสียงน้ำตกดังมาก โอ้ คนเล่น zipline หมวกสีส้มๆอะครับ <laughs> โอ้ สวยไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคนเล่น zipline ต่อคิวกัน น่าจะคนไทยน่าจะเยอะมากครับ
แมนสมมติกันมองนี้นะ
เขาเขาจะไปถามเขาว่าเขามากี่โมงครับ อันนี้เรามาแปดโมงครึ่ง เขาน่าจะมา แต่เช้าเช้าอะเหรอครับ คนรอเล่น zipline อันนี้ก็คือเขาต่อคิวกันซื้อ ซื้อ ซื้อคิว ซื้อ หกสิบเหรียญ สามสิบห้าเหรียญ มีแต่นักท่องเที่ยวมาเล่น zipline อันนี้เขาจะต่อคิวเล่นกันเป็นชุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ อันนี้ชุดที่จะลงครับ ที่ใส่หมวกแล้ว ใส่เบลต์แล้วนะครับ โหคนสุดยอดเลย
เวลาเวลาลงไปเล่นของสลิงเราก็ต้องไปรอมันเป็นไปใช่ไหมไม่มี
มีโดรนด้วย
แต่ละหาดมันจะอยู่ไม่ไกลกัน มันก็จะเป็นเส้นทาง
สั่งกาแฟไหมครับ ผมสั่งกาแฟแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปหาพวกพี่ๆเขาก่อนนะครับ <laughs> พี่ๆเขาต่อคิวซื้อตั๋วอยู่ครับ เดี๋ยวไปถามว่าจะได้เล่นกี่โมง เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะได้นอนรอนะครับ เห็นคิวแล้วถอดใจไหม <laughs> ต้องรอน่ะ ได้มาแล้วอะ ได้มาแล้วก็ต้องรออะครับ อีกประมาณ
หลายคิวอยู่
หนึ่งสองสองสี่ชุด เพราะว่าชุดนู้นเขากำลังเล่นสองสามสี่ประมาณนี้แหละครับ
น่าจะนาน
เที่ยงนั่นแหละครับ
โอ้
ซื้อแล้วก็ต้องถามเขาด้วยครับว่าประมาณกี่โมง อันนี้คือคนทั้งหมดที่ต่อคิวรออยู่นะครับพี่น้อง เขาก็ห่อข้าวมากินกันครับ เพราะว่าเขาตั้งใจมาเล่นโดยเฉพาะนะครับ วันหยุดยาวของคนไทยนะครับ เพราะว่าวันที่เมื่อวานวันศุกร์วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ เขาก็จะเล่นเขาก็จะมาเที่ยวแล้วก็มาเล่น zipline กัน ถ้าวันปกติก็ไม่มีหรอกครับ น้อยมากที่ผมเข้ามา มันพลอยทำให้ร้านอาหารร้านกาแฟขายดีด้วยครับ ผมสั่งกาแฟทิ้งไว้ที่นู่น
มองใช่
มีทั้งชาวไทยแล้วก็ประเทศอื่นก็มีเยอะเหมือนกันครับ ที่ที่มาเล่นที่นี่ ที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคน คนไทยนะครับ ที่เข้ามาเล่น อันนี้คือบรรยากาศโดยทั่วไปครับ ฝั่งนู้นเขาก็จะ นั่งกินกาแฟดูนะครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ หมอกไม่มีนะครับ อากาศแจ่มใส ก็จะเห็นได้ภาพที่สวยนะครับ ได้คลิปที่สวยเวลาโหนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสตาร์ทนะครับ ข้างล่าง โหนไปนู่น แล้วก็โหนจากนู่นไปนู่นครับ มีคนบินโดรนด้วยนะครับ นู่นครับ เล็กๆเองครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งรอกาแฟก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลย น่าจะมีปัญหาเรื่องการจัดการของเรื่องคิวครับ เพราะว่าคนที่ไม่ใช้กล้องของเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้กล้องของเขาได้ ตอนนี้คือมันรอกล้องของเจ้าหน้าที่แล้วมันทำให้คิวช้าไปหมดเลยครับ นักท่องเที่ยวมันก็เลยเป็นคอขวดอยู่ตรงนี้ครับ ไปถามพี่เมื่อกี้บอกว่าบ่ายสองครับ ได้กาแฟครับ สี่สิบพันก็ประมาณเจ็ดสิบบาทครับแก้วนึง ที่ตักที่น้ำตกมันจะแพงนิดนึงนะครับ ไปถามพี่ที่กำลังต่อคิวอยู่หั้นครับ เพิ่นว่าบ่ายสองจักสิได้เล่นบ่ได้เล่น แต่ว่าตอนนี้เก้าโมงครับ น่าจะได้กลับนะครับ เพราะว่ามันท่าโดนโพดนะครับ หกชั่วโมง ไปเที่ยวหม้องอื่นดีกว่าครับ ก็คือมื้อนี้มันปัญหามันก็เกิดหลายอย่างเนาะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนมันก็ตก นักท่องเที่ยวก็เลยบ่ได้เล่น เขาก็กลับเข้าที่พัก พอมาตอนเช้าเขามาจองตั้งแต่ตีห้า มา มานั่งท่าจองคิวน่ะครับ แต่ตีห้าเลย ก็เลยแบบว่า แบบว่ามัน มันอั่งอะครับพี่น้อง คนมันหลายก็ผู้ใดก็อยากเล่นเนาะ เดี๋ยวไปถามพี่เพิ่นก่อนว่าเพิ่นซื้อหรือยังครับ ได้ตั๋วหรือยังครับ
ไม่ซื้อแล้วคนมันเยอะ
ใช่ไหมครับ
ใช่เขาบอกว่ามันตกค้างมาจากเมื่อวาน
ใช่เมื่อวาน
เพราะว่าแต่ถ้าเราซื้อตอนนี้นะเรามาเล่นตอนบ่าย แต่ถ้าบ่ายฝนตกเราก็ไม่ได้เล่น <laughs> เราต้องมาวันถัดไป
โอ้โห
ซึ่งมันก็กลับแล้ว
ดูสินักท่องเที่ยว คือหนึ่งมันอยู่ที่ระบบการจัดการของเขาด้วย
อืมใช่
คน คนที่ใช้ คนที่ไม่อยากถ่าย ก็ยังไม่ได้ไปก็ต้องรอให้คนอยากได้ถ่ายวิดีโออะครับ
อ่า
ทีเนี้ยวิดีโอมัน คนที่อยากได้วิดีโออะมันมีจำนวนจำกัดกล้องของช่างอะ เอ้ย กล้องของเจ้าหน้าที่อะครับ
อ่า
มันก็เลยทำให้ต้องรอ รอโดยอะไร ไม่มี โดยเปล่าประโยชน์อะ
อ่าแต่เขาบอกว่าไม่ไม่เอาลูกน่ะไปได้เลย
ใช่ครับ ไม่เอารูป ไม่เอารูปอะไปได้เลย
ใช่
ทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่เช้า
เออ
ถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่เช้าอ่ะ มัน มันเรียบร้อยไปแล้ว คนที่มี GoPro ส่วนตัวเขาน่ะเขาถ่ายเองได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เขามาเอง ใช่
เขาไม่ต้องใช้เจ้าหน้าที่อ่ะ แต่ว่าเนี้ยมันเหมือนรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียวอ่ะ
ใช่เอาเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพ
ใช่ครับ
ใช่ที่ถ่ายภาพไม่พอ ช้าเลย
ก็เลยทำให้ช้า
ทัวร์ทัวร์ทัวร์เยอะ
ใช่ครับ นี่แหละครับคือปัญหา ใครที่จะมานะครับ แนะนำให้มาวันปกติ ไม่ใช่วันหยุดยาวของไทยนะครับ ถ้ามาวันหยุดยาวของไทยก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้ครับ อันนี้คือ คนที่เขาไม่ใช้กล้องเจ้าหน้าที่นะครับ เขาก็จะใช้กล้องส่วนตัวเขานะครับ ในการถ่ายวิดีโอหรือว่า record วิดีโอนะครับ ถ้าคนใช้กล้องเจ้าหน้าที่ ถ้ารอใช้กล้องเจ้าหน้าที่อะครับ อ่า ทางนักท่องเที่ยวก็จะไม่ได้รอกันแบบไอ้นี่ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับ ส่วนไอ้ที่มันมีปัญหาก็คือการรอการรอกล้องเจ้าหน้าที่นะครับ มันทำให้มันทำให้ล่าช้า มันทำให้ล่าช้านะครับ มันก็เลย ติดไปหมดเลยครับ เช้านี้มันมีปัญหาตั้งแต่เมื่อวานที่ว่านักท่องเที่ยวเขาไม่ได้ เขาไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าฝนมันตก เนี่ยครับ เขาก็จะใช้ กล้องของเขา โดยที่ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่มันก็สามารถไหลไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องรอกันนะครับ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเต้าบนคนแขมเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจด้วยการข้ามโฆษณาครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย